ที่สถานี Banpong ที่สถานี Banpong ทุกหลังมีความลงจากขึ้นลงที่ Banpong ตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่าน
นี่ก็ยังพ่วงมาสี่คันนะ
ให้เรียบร้อยก่อนขึ้นลงจากรถนะครับชานชาลาจะอยู่ทางด้านซ้ายมือของท่านนะครับและโปรดระมัดระวังอันตรายขณะก้าวขึ้นลงจากรถด้วยครับ
ใช่ครับ
ที่สถานี Banpong ที่สถานี Banpong ทุกหลังมีความลงจากขึ้นลงที่
คันที่สามนี่ครับ ใช่ฮะ
Banpong ตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านให้เรียบร้อยก่อนขึ้นลงจากรถด้วยครับ
ผู้โดยสารก็ขึ้นรถเยอะทีเดียวอะ
ชานชาลาจะอยู่ทางด้านซ้ายมือของท่านนะครับและโปรดระมัดระวังอันตรายขณะก้าวขึ้นลงจากรถด้วยครับ
มีทั้งขึ้นทั้งลงเลย
จากเทียบชานชาลาสถานี Banpong นะครับรถด่วนพิเศษนั่งต้องการชั้นสองขับบนที่สี่สามนะครับต้นทางสถานีกลาง Krungthep Aphiwat ไปทางสถานี Surat Thani ครับ บนที่สี่สามนะครับออกจากสถานี Banpong ไปแล้วจะอยู่รับส่งผู้โดยสารสถานี ราชบุรีเพชรบุรีหัวหินเป็นสถานีต่อไปครับสถานี Banpong ในนามของการรถไฟขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้รถไฟเป็นยานพาหนะในการเดินทางขอผู้โดยสารทุกท่านเดินทางถึงจุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพและหวังว่าการเดินทางครั้งต่อไปการรถไฟคงมีโอกาสรับใช้ท่านอีกขอขอบคุณครับ